หลายคนเนี่ยถ่ายไม่ได้เลย มีปัญหาเรื่องของอุจจาระแข็ง ถ่ายอุจจาระยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีตัวช่วยนิดนึง สวัสดีครับ หมออรรถนะครับ วันนี้จะมาคุยในหัวข้อ 4 วิธีในการแก้ปัญหาท้องผูกโดยไม่ใช้ยานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากขอให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามนะครับ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอด้วยนะครับ โอเคเนาะ มาเริ่มกันเลยนะ 4 วิธีในการแก้ปัญหาท้องผูกโดยไม่ใช้ยา ข้อที่ 1 ให้ทานเนื้อสัตว์ให้น้อยลง ทำไมต้องทานเนื้อสัตว์น้อยลงล่ะ มันมีการทดลองที่เอาลูกปัดที่ติดสารรังสีเนี่ย ซึ่งมันสามารถสแกนดูได้เลยว่าตอนนี้เนื้อสัตว์ที่เราทานเข้าไปเนี่ย ตอนนี้มันเคลื่อนตัวไปถึงตรงไหนแล้ว เขาพบว่าถ้าเกิดเราทานเนื้อสัตว์อย่างเดียวเลยเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 7 วันกว่าที่จะเคลื่อนตัวแล้วก็อุจจาระขับถ่ายออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทานเนื้อสัตว์เยอะๆ ก็จะทำให้เราท้องผูกได้นะครับ แต่ว่าเขาพบว่าถ้าเกิดเราทานพืชเป็นหลัก พืชผักผลไม้ต่างๆเนี่ยเขาลองทดลองเหมือนกันเลย เขาพบว่าถ้าเกิดเป็นพืชผักเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 12 ชั่วโมง ก็จะขับถ่ายออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่ทานเนื้อเยอะๆเนาะแล้วท้องผูกลองลดการทานเนื้อสัตว์ดู ทานเป็นพืชให้มากขึ้น จะช่วยเรื่องของการท้องผูกได้นะครับ ต่อมาข้อที่ 2 คือเรื่องของการดื่มน้ำการดื่มน้ำเยอะๆจะทำให้อุจจาระมันนุ่มขึ้น แล้วก็เคลื่อนตัวแล้วก็ขับถ่ายออกไปได้ดีขึ้นนะครับ หลายคนเนาะทานน้ำน้อย แล้วก็มีปัญหาเรื่องของอุจจาระแข็งถ่ายอุจจาระยากเจอในเด็กๆก็บ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทานน้ำให้เยอะขึ้นดูนะครับ ต่อมาข้อที่3นะครับก็คือการนวดท้องนะครับ แนะนำให้นวดท้องเนาะ ตอนเช้าเนี่ยตื่นมาเนี่ยให้ทานน้ำก่อนเลย เวลาทานน้ำแล้วเนี่ย เวลานวดท้องให้นวดแบบนี้นะครับ นึกถึงว่าหน้าท้องเราเป็นนาฬิกาเนาะ ข้างบนเป็นเวลาเที่ยงเนาะ ข้างล่างเป็น6 โมงเย็นเนาะ เวลานวดให้นวดตามเข็มนาฬิกา ทำไมต้องนวดตามเข็มนาฬิกา เพราะว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยจะเริ่มจากฝั่งขวาก่อน มันจะขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็จะพาดขวางลำตัวมา แล้วก็พาดลงไปตรงๆทางด้านซ้าย แล้วก็ไปออกที่รูทวารของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรานวดเราต้องนวดตามทิศทางของลำไส้ใหญ่ที่มันจะนวดเพื่อให้อุจจาระมันออกไป ถ้าเรานวดย้อนเนี่ยบางทีมันก็จะไม่ค่อยช่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องนวดตามเข็มนาฬิกา ต่อมาข้อที่ 4 ข้อสุดท้ายนะครับผมจะเป็นเรื่องของตัวช่วยและนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยต้องทานยาระบายอยู่เสมอเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีตัวช่วยนิดนึง เพราะว่าพอเวลาหยุดยาระบายไปเนี่ยหลายคนก็จะถ่ายไม่ได้เลย หลายคนติดยาระบาย ซึ่งหมอแนะนำว่าถ้าในคนที่ติดยาระบายนะครับให้ลองค่อยๆลดปริมาณแล้วหันมาใช้ตัวช่วยเหล่านี้ที่หมอกำลังจะบอกไปทำไมหมอถึงไม่อยากให้ใช้ยาระบาย เพราะว่ายาระบายเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยจะออกฤทธิ์โดยการกระตุ้นทำให้ลำไส้เนี่ยมันเคลื่อนตัวเพื่อบีบอุจจาระออกไปเนาะ เวลาที่พอเราหยุดทานยาปั๊บเนี่ยลำไส้เรามันก็ไม่บีบตัวเอง เพราะว่าปกติเนี่ยใช้ยาภายนอกเข้าไปกระตุ้นลำไส้เสมอ ทีนี้อาจจะเห็นอาหารเสริมเนี่ยหลายๆอย่างเนาะที่แก้ปัญหาท้องผูก จะรู้ได้ยังไงล่ะว่า มันมีการผสมตัวยาที่ทำให้ลำไส้บีบตัวหรือเปล่า ความรู้สึกจะบอกได้ง่ายมากเลยนะครับ ก็คือว่ามันจะรู้สึกเหมือนแบบปวดบิดจะต้องถ่ายและพวกนี้มันก็จะมีตัวที่กระตุ้นทำให้ลำไส้มันบีบตัวอยู่นะครับ ก็คือพยายามเลี่ยงอย่าใช้กลุ่มเหล่านี้ ทีเนี้ยตัวช่วยหมอมีแนะนำอยู่ 3 อย่างนะครับ ตัวที่ 1 เลยก็คือเป็นไฟเบอร์นี่แหละนะครับ หมอแนะนำให้ใช้ไฟเบอร์ก่อน เพราะว่าไฟเบอร์เนี่ยก็คือกากใยอาหารเนาะ ถ้าเราสามารถทานผักผลไม้ได้มากเพียงพอ ก็ไม่ได้จำเป็นต้องทานเสริม ซึ่งต่อวันเนี่ยเราต้องการไฟเบอร์อยู่ประมาณ 25-30 กรัม แต่สมมุติว่าถ้าเกิดทานไฟเบอร์ได้ไม่เยอะพอ ก็ควรจะทานไฟเบอร์เสริมเข้าไปนะครับ ไฟเบอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายเราย่อยไม่ได้เนาะ เป็นกากใย แล้วก็สิ่งเนี้ยไม่ได้ออกฤทธิ์ในการกระตุ้นลำไส้ให้บีบตัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ใช้ไฟเบอร์ก่อนอันดับแรกนะครับ ไฟเบอร์ตัวที่หมอชอบเนี่ยตัวที่ชื่อ Ispaghula Husk ถ้าทานไฟเบอร์ตัวนี้เนาะ ขอให้ดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยจะสามารถดูดน้ำเข้าไปเนี่ยแล้วก็ขยายตัวได้ถึง 40 เท่า ด้วยตัวเขาเองเนี่ยมันจะมีลักษณะที่มีเยื่อเมือกลื่นๆเหล่านี้ทำให้อาหารต่างๆเนี่ยเวลาที่มันผ่านลำไส้ไปเนี่ยมันก็จะมีเยื่อเมือกเหล่านี้ช่วยด้วยทำให้อาหารมันผ่านไปได้ง่ายขึ้นลื่นขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่หมอชอบนะครับ ต่อมาเนี่ยตัวที่ 2 คือเรื่องของไทรอยด์หลายคนเนี่ยต้องลองเช็คดูนะเวลาที่มีปัญหาเรื่องท้องผูกนะครับดูซิว่าไทรอยด์เราต่ำไหมถ้าเกิดในคนที่เป็นไทรอยด์ต่ำๆก็จะมีปัญหาเรื่องของท้องผูกได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเวลาจะแก้เสริมนะครับให้เสริมด้วย Armor Thyroid ก็คือจะเป็นอาหารเสริมไทรอยด์ที่สกัดมาจากหมูนะครับผมพวกนี้ก็คือจะช่วยทำให้ลำไส้มันเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นก็ใช้ Armor Thyroid ช่วยก็ได้นะครับผมต่อมานะครับกลุ่มที่ 3 หมอแนะนำในกลุ่มโปรไบโอติกช่วยได้หลายเรื่องมากๆนะครับพอเวลาที่เรามีจุลินทรีย์ดีๆอยู่ในทางเดินอาหารเนี่ยทางเดินอาหารเราก็จะมีสุขลักษณะที่ดีการบีบตัวของทางเดินอาหารต่างๆก็จะดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวที่แนะนำให้ใช้ถ้าใช้ร่วมหรือว่าใช้คู่กับพวกไฟเบอร์ต่างๆได้ยิ่งดีเพราะว่าพวกโปรไบโอติกเหล่านี้จุลินทรีย์เหล่านี้มักชอบทานไฟเบอร์เป็นอาหารนะครับผมนอกจากช่วยเรื่องของท้องผูกแล้วนะครับเวลาท้องเสียก็สามารถทานโปรไบโอติกได้นะครับเวลาลูกๆหมอท้องเสียเนี่ยหมอก็จะไม่ใช้ยาเหมือนกันจะใช้โปรไบโอติกเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าเวลาเราท้องเสียเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยติดเชื้อบางอย่างเข้าไปคือมันมีจุลินทรีย์บางอย่างเนาะที่มันก่อโรคถ้าเรามีพวกโปรไบโอติกอยู่มันก็จะไปจัดการจุลินทรีย์ไม่ดีเหล่านี้ได้นะครับเวลาลูกหมอเนี่ยถ่ายเนี่ยหมอก็ใช้โปรไบโอติกไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะหยุดถ่ายนะครับผมแล้วก็จริงๆประโยชน์ของโปรไบโอติกมีเยอะมากอย่างนึงเนี่ยก็เป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับจะบอกว่าภูมิคุ้มกันเราเนี่ย 70% อยู่ที่ทางเดินอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราทานพวกโปรไบโอติกทางเดินอาหารเราดีภูมิคุ้มกันเราก็จะดีนะครับผมแล้วก็มีคำเตือนข้อหนึ่งโปรไบโอติกนะครับต้องทานตอนท้องว่างเท่านั้นหมอจะแนะนำว่าเวลาทานโปรไบโอติกเนี่ยให้ทานตอนเช้าเลยตื่นนอนนะครับแล้วก็ทานไปแล้วเนี่ยขอชั่วโมงหนึ่งอย่าเพิ่งทานอะไรนะครับหรือไปทานตอนก่อนนอนเลยนะครับอย่าทานพร้อมอาหารใกล้ๆกับเวลาอาหารอย่าทานแบบนี้นะครับเพราะว่าโปรไบโอติกเนี่ยถ้าเราทานพร้อมอาหารบางประเภทเช่นไข่ หรือนมอะไรพวกนี้มันจะก่อให้เกิดสารที่เรียกว่า TMAO ซึ่งสารเหล่านี้นะครับมันเป็นพิษต่อหัวใจเพราะฉะนั้นโปรไบโอติกต้องทานตอนท้องว่างเท่านั้นนะครับผมก็4วิธีนี้ลองไปใช้กันดูนะครับผมสำหรับอาหารเสริมต่างๆนะครับผมก็ลองหาซื้อกันดูเองนะครับแต่ถ้าเกิดหาไม่ได้ยังไงก็ทักมาที่แอดมินของเพจได้เลยนะครับผมสุดท้ายฝากไว้เหมือนเดิมอย่าฝากชีวิตไว้กับหมอนะครับ